แนะนำให้เอาแค่โคนไปก่อน
ไม่ไหว
ไม่ไหว
มัน
เป็นหนังกระติกเลย
มันจะเป็นหนังสติ๊กมันไม่ไหวจริงๆ
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยนัตตี้จะไปยืดผมนะคะ ก็คือว่านัตตี้ไม่ได้ยืดผมมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะ ยืดครั้งสุดท้ายก็คือจำไม่ได้แล้วตอนไหนตี้เป็นคนที่มีสภาพผมหยักโศกนะคะ จะหยิกนะคะ จะแบบฟูเป็นสิงโต ซึ่งไม่สามารถที่จะแบบปล่อยผมได้ถ้าไม่ผ่านการหนีบตรงหรือลอนผมหรืออะไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าจะลอนผมแต่ก็ต้องหนีบตรงก่อนที่จะมาลอนผมนะคะ ไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นทรงมันจะแบบว่าหยองหยองชี้ฟูนะคะ มันจะเป็นแบบมันจะเป็นตัว S แต่ว่าคือมันไม่ได้เป็นตัว S แบบสวยอะเข้าใจปะถ้าคนที่ผมหยักโศกอะจะเข้าใจว่ามันเป็นอุปสรรคกับการใช้ชีวิตมาก เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะสระผมเป่าผมและออกจากบ้านได้เลย คือไม่เลย คือต้องมาเซ็ตมาหนีบผมก่อนถึงจะออกจากบ้านได้ ไม่งั้นมันจะฟูมาก นี่เป็นผมที่ผ่านการหนีบแล้วนะคะ หนีบเนี่ยตรงนี้มันก็จะเริ่มที่จะหยิกๆนะคะ แต่ว่านี่คือผ่านการหนีบเมื่อวานแล้วนะคะ สีผม ก็หลุดหมดแล้ว แต่ว่านัตตี้ต้องเลือกเอาระหว่างสีผมกับยืดผม ตอนนี้อยากยืดผมมากกว่านะคะ เพราะว่าผมฟูไม่ไหวแล้วนะคะร้านที่นัตตี้ทำนะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดอุบลนี่แหละนะคะ เป็นร้านเดิมกับที่นัตตี้ชอบไปทำสีผมนะคะ ร้านเดอะนิวร้านเดิมนะ ตอนนี้อยู่อุบลเนี่ยร้านเสริมสวยยังสามารถที่จะเปิดได้อยู่นะคะ วันนี้อาจจะได้ตัดผมด้วยนะทุกคน ถ้าเผื่อว่ายืดมาแล้วผมมันแบบมันช็อตมันเสียมากตรงปลาย มันแห้งเสียตรงปลายก็อาจจะต้องตัดไปด้วยหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ผมมันก็ยาวมากๆด้วยก็อยากตัดด้วยนะคะ โอเค ไปเจอกันที่ร้านค่ะ
คนผมดำก็คือ <laughs> ขึ้นมาเยอะแล้ว เราต้องพักทำสีผมไปก่อนค่ะทุกคนจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือนัตตี้ไม่ได้ยืดผมมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นคนที่แบบว่าทำสีผมอยู่เรื่อยๆทำสีผมอยู่ตลอดนะคะ ก็เลยแบบต้องเทสก่อนนะคะ ตรงปลายว่าสามารถที่จะแบบโดนน้ำยายืดได้หรือเปล่านะคะ อาจจะเทสักแบบช่อหนึ่งช่อเล็กๆนะคะ นี่ test ดูก่อนว่าแบบโดนน้ำยา ถ้ามันโดนไม่กี่วิแล้วมันเปื่อยแล้วมันแบบว่า ไม่ไหวอะไรอย่างงี้ก็อาจจะไม่ได้ลงปลายนะคะ อาจจะลงแค่เน้นช่วงโคนนะคะ โคนผมที่มันแบบหยิกๆที่มันเกิดใหม่นะคะ ต้อง test ดูก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะ ไม่งั้นแล้วเนี่ยผมเปื่อยยุ่ยแน่นอน
มันจะพังแล้วมันจะเหมือนมันจะไม่ค่อยแบบเหมือนรอบแรก เออแนะนำให้เอาแค่โคนไปก่อน
ไม่ไหว <laughs> มันเปื่อยเลยเนาะ
ไม่ไหว ตรงช่วงปลาย
มันเป็นแบบ เนี่ยค่ะ
เป็นหนังกระติกเลย
มันจะเป็นหนังสติ๊ก โอเค
แต่ตรงโคนนะไม่มีปัญหา
ค่ะ
ได้ตรงโคน
ได้ค่ะ ก็เอาที่ไหว
เอา โคนดีกว่า
<laughs> ค่ะ
เซฟตรงปลายไว้
ไม่เป็นไร ค่ะ
เอาไม่ถึงนาทีเลยนะคะ
นานไงตุยแล้ว
เห็นไหม
เป็นข้อดีของการเทสก่อนนะคะ ว่ามันแบบเป็นยังไง ตอนนี้บ่ายโมง แล้วที่มาถึงที่นี่บ่ายโมงตรงนะคะ ไปสระผมมาประมาณ15 นาที เราต้องเว้นทำสีผมประมาณเดือนหนึ่งได้ไหม
ประมาณนั้น
ได้เนาะ
ได้เดือนหนึ่งเพราะว่าตรงปลายไม่ทำเนี่ยเว้นสักเดือนเดียวก็พอ
ค่ะ อันนี้ลงน้ำยาอะไรก่อนนะคะ
อันนี้จะเป็นน้ำยายืดจ้ะใช้โครงสร้างเส้นผมก่อน
น้ำยายืด ค่ะ
แล้วก็จะมาหนีบ
ลงยืดก่อนแล้วก็
ใช่
ค่อยมาหนีบให้ตรง
ก็เหมือนเดิมจะทำโมลเพกให้เหมือนเดิม
อันนั้นใช่ไหม
ขั้นตอนต่อไป
ค่ะ เวลานัตตี้มาทำเคมีผมนะคะ ยืดผมหรือว่าทำสีผมนี่ก็จะทำโอลาเปกไปด้วยทุกครั้งนะคะ มันถึงแบบยังพออยู่ได้ <laughs> ยังพอดูเหมือนยังมีชีวิตอยู่ <laughs> พยายามบำรุงเขาให้เต็มที่นะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยม้วนผมเท่าไหร่ <laughs> มีแต่มัดผมค่ะส่วนมาก
ไม่ได้ออกไปไหนเนาะ
ไม่ได้ออกไปไหนด้วย นานๆทีจะได้ปล่อยผมค่ะ อันนี้ลงน้ำยายืดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปล้างออก แล้วก็จะมาหนีบผมให้ตรงๆ แล้วก็จะมาใส่น้ำยา เขาเรียกน้ำยาอะไร เหมือนน้ำยาไป น้ำยาล็อก น้ำยาโกกอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการล็อกให้ผมมันตรงนั่นเองนะคะ ตอนนี้นัตตี้แบบง่วง <laughs> นิดหนึ่ง เพราะว่าเมื่อเช้าตื่นวิ่งตีห้า ก็เลยแบบจะหลับได้นะคะทุกท่าน โอ้ดูสีผม อยากเปลี่ยนสีผมแล้วอะ อยาก อันนี้เราใส่คอนแทคเลนส์ที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวมานะ มันก็จะไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่ จะทำโอลาเฟกต่อนะคะ หนีบผมเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเป็นใครเหมือนเป็นคนใหม่เลยตอนนี้ หนีบแบบละเอียดมาก ต้องหนีบทุกเส้น ให้ตรงที่สุดนะคะ เสร็จแล้วก็จะลงน้ำยา
กระโด
เป็นน้ำยาโกรกนะคะ ตรงมาก แต่ว่าจะเน้นแค่ตรงโคนๆที่มันแบบหยิกๆหน่อยนะคะ ตรงปลายอ่ะจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ เราจะไม่ค่อยไปยุ่งกับตรงปลายเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะ แห้งเสียกว่าเดิมมากนะคะ ดูดิ หนีบจนแบบ ทุกเส้นเลยอ่ะ อันนี้เป็นน้ำยาของแบรนด์อะไรคะ
บีบอน ของญี่ปุ่น
ตอนนี้ผ่านมา ตอนนี้บ่าย 3:36แล้วนะคะ แต่ว่าใกล้แล้ว เดี๋ยวทำนี่เสร็จทิ้งไว้ แล้วก็น่าล้างไปสระก็น่าจะเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราเก็บเบอร์2
ค่ะ
อืม
อันนี้นะคะคือล้างแล้วก็ทำโอลาเทคเบอร์2นะ เพราะว่าเมื่อกี้เราทำเป็นเบอร์1ไปแล้วนะคะ ทำทรีทเมนต์แบบจัดเต็มเลยนะ เพราะว่าผมคือจะไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ทำนี่เสร็จก็น่าจะเป่าผมแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ก็รอดูว่ามันจะ เรียบขึ้นหรือเปล่านะคะ ตรงโคนนะ ที่ก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าทำแค่แบบตรงโคนอะ แค่แบบ ครึ่งเดียวของผมแค่นั้นเองอะ ตอนนี้ก็คือบ่าย 4แล้วนะคะ เราก็ทำมาตั้งแต่บ่ายโมงแล้ว ตอนนี้บ่าย 4แล้วนะคะ
ยืดผมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ผมที่ ตรงแบบธรรมชาตินะคะ คือผมนัตตี้มันจะตรงมากไม่ได้ เพราะว่าใช้น้ำยายืดแบบอ่อนที่สุดเบอร์อ่อนที่สุดนะคะ เพราะว่ากลัวผมมันจะขาดนะคะ พี่เขาก็ดูสภาพเส้นผมแล้วแหละว่ามันแบบน่าจะไหวประมาณไหน เขาก็เลยทำน้ำยาที่มันอ่อนที่สุดให้นะคะ แล้วก็ ตรงแบบไม่ได้ตรงดิ้ง ตรงแบบเป็นธรรมชาตินะคะ เท่านี้นัตตี้ก็แบบว่า happy โอเคที่สุดแล้วนะคะ ก็ไดนะเมื่อกี้ไดนิดนึงนะคะ ถ้าผมก่อนที่จะไดก็จะเป็นผมที่ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากเป่าเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวนัตตี้จะถ่ายให้ดูจนถึง วันที่สระผมครั้งที่1แล้วกันนะคะ ว่าสระผมครั้งที่1แล้วเนี่ย พอเป่าแห้งแล้วผมจะเป็นประมาณไหนจะตรงประมาณไหนนะคะ เว้นการทำสีผมไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งผ่านเคมียืดผมมาค่อนข้างหนักนะคะ เว้นไปประมาณสัก1เดือนนะคะ อย่างต่ำคือ1เดือนนะ ค่อยทำสีผมใหม่นะคะ อย่าเพิ่งแบบรีบไปทำนะจ๊ะ ตามนั้น วันต่อมานะคะทุกคน เมื่อวานนี้ยืดผมนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยม้วนผมแล้วนะคะ แต่ว่าม้วนแบบเบาๆคลายๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ต้องมีไปถ่ายรูปนะคะ ก็เลยต้องม้วนผมนะคะ อันนี้ม้วนผ่านมาน่าจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ไม่คลายนะคะ เห็นปะ ม้วนได้ปกตินะคะ ผมนัตตี้ก็ม้วนปกติเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้สระผมนะคะ เดี๋ยวรอดูสักประมาณอีกวัน2วันนะคะนัตตี้จะสระผมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากสระผมแล้วก็เป่าเนี่ยมันจะตรงประมาณไหนนะคะ สระผมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเป่าผมดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ผมแดง <laughs> คือนัตตี้มีตัว ครีมเปลี่ยนสีผมแบบชั่วคราวนะคะ คือมันจะอยู่ประมาณแบบ2สัปดาห์ก็เลยแบบ ลงไปเลยนะคะ จะได้แบบ เปลี่ยนดูบ้างนะคะ ก็ไม่รู้แล้วว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอเป่าผมก่อนนะคะ หนามาก โอเค คือดีมาก ตรงโคนผมคือเรียบแบบ ดูดิ happy มากเลยอ่ะ คือถ้าคนผมหยักโศกแล้วแบบต้องหนีบผมอยู่ตลอดเวลาแล้วแบบเป่าแห้งแล้วออกจากบ้านได้เลยคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าชีวิตดีมากเลยทุกคน ดูดิตียืดแค่เฉพาะช่วงโคนลงมาถึงแค่ตรงแบบกลางๆแค่นั้นเองนะคะ ตรงนี้คือเป็นผมเก่านะคะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างแห้งหน่อยก็เลยแบบไม่อยากไปยุ่งเขากลัวมันจะขาดนะคะ happy มากแล้วอะที่สุด ผมก็แดงสุด นัตตี้ไม่ได้ทำคลิปไว้ด้วยตอนทำสีผมอะเพราะว่าคือแบบคิดๆแล้วก็คือลงผมไปเลยนะคะนัตตี้ใช้เป็นตัวนี้นะคะ สีได้แบบตรงปกเดะเลยอะไปเซ็ตผมดูก่อนนะคะ เบาๆนิดนึงแล้วกัน ไปเซ็ตผมมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ลอนผมเบาๆบางๆนะ ผมดูสุขภาพดีมากเลยนะ นุ่มผมนุ่มมากจริงๆ vlog ให้ดูนะคะสำหรับการไปยืดผมของนัตตี้นะคะ ก็นัตตี้ก็จะยืดผมแบบนี้แหละนะคะ ปกตินานมาแล้วนะคะนัตตี้จะยืดแบบ 6 เดือนครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็คือประมาณปีหนึ่งครั้งหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะก็มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ มากๆเลย คือถ้าคนที่ผมหยักโศกแล้ว happy มากแล้วทำให้ชีวิตแบบดีมากๆเลย อันนี้คือคนผมตรงจะไม่เข้าใจพวกเราจริงๆนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะไปทำที่ร้านนะคะ จริงๆนะที่อยู่ที่จังหวัดอุบลนะคะทุกๆคนค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่อุบลยังสามารถที่จะเปิดร้านทำผมได้อยู่นะคะ ส่วนราคานี่นะ ถ้าผมประมาณนัตตี้จะอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ เริ่มต้นที่ 3,500 บาทนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผมของคุณนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ผมนัตตี้จะมีการทำทรีทเมนต์ด้วยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะบวกขึ้นไปอีก ไม่แน่ใจว่าประมาณ 1,500 หรือ 2,000 นี่แหละนะคะ ก็เอามาให้ดูแล้วนะคะสำหรับการไปยืดผมของนัตตี้นะคะ ก็สามารถแบบติดต่อที่ร้านได้นะคะ inbox แล้วก็ส่งรูปภาพสภาพเส้นผมความยาวของผมให้ที่ร้านดูก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ร้านนี้ได้ทำสีก็คือสวยนะคะ แล้วก็ดัดผมนี่คือ the best มากนะ ยืดโคนดัดปลาย the best มากอยากทำมากแต่ผมนัตตี้ทำไม่ได้ต้องยืดตรงอย่างเดียวนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ก็ชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย กี่คะแนนนะผมแดงอะ กี่คะแนนอะ อยู่ดีก็แดง <laughs> อยู่ดีก็แดง